สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง Sun TV นะท่านผู้ชมหรือเป็นช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเดิมนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง Sun TV นะท่านผู้ชม เราเปลี่ยนชื่อช่องใหม่จากเลขเด็ดคนดวงเฮงมาเป็นชื่อช่อง Sun TV นะท่านผู้ชมเนาะ ขณะนี้เราอยู่ที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาขอตัวเลขกับ เจ้าแม่ผีเรือล่มนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเรามาขอตัวเลข เรามาขอตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เราจะเดินทางไปที่ตรงไม้พายก่อนนะท่านผู้ชมเนาะนี่เรือลำที่หนึ่งนะท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นหัวเรือลำที่หนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ ใครเห็นตัวเลขตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม เพราะถ้าเขาจะให้เขาก็จะปรากฏตัวเลขให้เลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นหัวเรือลำที่หนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง Sun TV นะท่านผู้ชม หรือช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเดิมนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้เป็นเรือลำที่หนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะมาขอตัวเลขกับไม้พายนะท่านผู้ชม ว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ เรามาขอตัวเลขกับไม้พายนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง Sun TV นะท่านผู้ชมหรือช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงเดิมนั่นเองนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กับไม้พายนะท่านผู้ชมนะเรามาขอตัวเลขกับไม้พาย เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเขาจะให้ก็จะมองเห็นเลยนะท่านผู้ชมไม่ต้องไปรูปไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะท่านผู้ชม มองไปตรงนี้เป็นเลขแปดนะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยแปด ตรงนี้ก็เป็นเลขห้านะท่านผู้ชม มองไปเป็นเลขแปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชม แปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชมเนาะตัวใหญ่นะเนี่ย เนี่ยเลขแปดนะท่านผู้ชม อันนี้เลขห้านะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมแปดห้าห้าแปดนะครับท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม ส่วนแอดมินมองเห็นเลขเป็นเลข ห้าแปดแปดห้านะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะคุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง Sun TV นะท่านผู้ชม หรือช่องเดิมของเราก็คือช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อมาเป็น Sun TV นะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลขแปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชม มองไปไกลๆก็มองเห็นเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหม ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะแปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชมเนาะตัวใหญ่นะท่านผู้ชม แปดห้าห้าแปดนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะเราอยู่กับเรือลำที่หนึ่งนะครับกับไม้พายนะท่านผู้ชมตอนนี้เนาะ ตัวเลขที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชมก็จะเป็นเลขแปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง Sun TV หรือช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเดิมนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กับเรือลำที่หนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ เรามาขอตัวเลขกับไม้พายนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลขแปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชม แปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชมมองเห็นอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมแปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชมเนาะ ที่เรามองเห็นนะครับ เห็นตัวไหนแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นไม้พายนะครับอยู่บนเรือลำที่หนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่เรามองเห็นก็จะเป็นเลขแปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ตรงปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมอาจจะมืดมืดนิดนึงเนาะ แปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชมเนาะที่เรามองเห็น เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับในวันที่สิบหก เดือนกันยายนสองห้าหกสามนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง Sun TV นะผู้ชมเนาะหรือช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเดิมนั่นเองนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เรามองเห็นอยู่บนไม้พายนะท่านผู้ชม ก็คือเลขแปดห้าห้าแปดท่านผู้ชมเนาะมองเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้นะครับเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะมองไปเห็นเลขแปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชม ไม่ทราบว่ามองเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะท่านผู้ชม ห้าแปดแปดห้าหรือแปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมกลับด้วยนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่อง Sun TV นะผู้ชมหรือช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเดิมนั่นเองนะผู้ชม สำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นนะผู้ชมเนาะ เราก็จะมองเห็นเป็นเลขแปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเรือลำที่หนึ่งนะผู้ชมเนาะ เรือลำที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เนาะตรงนั้นก็เป็นไม้พายที่เราไปขอเมื่อสักครู่นี้นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมตัวเลขนะท่านผู้ชมแปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชม หรือใครมองเห็นแตกต่าง จากแอดมินก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะครับท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง Sun TV หรือช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเดิมนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่อง Sun TV นะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า บ๊ายบาย